โอ้ นี่ค่อยเมื่อยหลาย นี่ค่อยเมื่อยหลายพี่น้อง หอบแหกๆเลย กินยาก่อนเด้อ กินยารักษาตัวก่อน เห็นเขาบอกว่าอยากเว้านำเนาะ เว้าบ่คือก็ได้ เมื่อยมื้อใดก็ว่าสิบ่มาก็ได้มาคือเก่าพี่น้องเอ้ย กำลังได้สอบเดียวนี่ กำลังได้สอบเดียว เมื่อยสู้ลมสู้ตายก็มาคือเก่าล่ะ เพราะว่าเป็นหน้าที่ เอาไปให้ผู้อื่นเลี้ยงเขาบ่เอาเดะ ตอนแรกเขาเจ้าว่า คันสิขาย คันมึงสิขายบัดนี้มึงบ่ต้องขายมาให้กูเลี้ยงเด้อว่าซั้น พอไปถามแท้ๆเพิ่นก็เมื่อยคือกัน เพิ่นก็เมื่อยคือกัน เพิ่นก็งัวเพิ่นก็หลายตัวแล้ว เพิ่นก็เมื่อยคือกันก็เลย โอ้ ต่างคนต่างเมื่อยก็ เอ้า สู้ไปนำกันตั่วเนาะ เฮ็ดจั่งใด พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะน้ำยาเพิ่มพลัง น้ำยาเพิ่มพลัง โอ้ย เห็นตาอยู่เลยเว้ย น้ำยาเพิ่มพลังไปไสมาไสได้ คันกินไปแล้วปุ๊บ มันส่วงตั่ว คันบ่กินนี่มึนหัวตึ๊บตึ๊บตึ๊บ กินแล้วก็ส่วงขึ้นวาบหน่อยหนึ่ง โอ้ย เว้าหลายก็เมื่อยเนาะ เว้าหลายเมื่อย เบิ่งรถเบิ่งลา นี่เพิ่นก็มานั่งอยู่ข้างๆไอ้ใกล้ๆปั๊มพีทีนี่แหละครับ เมื่อกี้ก็ไปเอามาจากทางพู้น อยู่ในป่าพู้น เพราะว่าอยู่แถวนี้นี่เขาเจ้าฉีดยาครับ เขาเจ้าฉีดยา เนี่ยเหลืองหมดเลย ในทางครับในหั้น เขาเจ้าเอายาฆ่าหญ้ามาฉีดครับ มันก็เลยเหลืองตายหมด บ่เกี่ยวไปเกี่ยวทางในพู้นครับ ทางในได้มากระสอบหนึ่ง ก็จะเล็มเอาข้างๆนี่บ่ทันได้ถูกยาครับ ข้างๆ มันสิเต็มกระสอบบ่ ไปฮอดพู้นแล้วก็คันบ่เต็มก็สิข้ามไปเอาฝั่งพู้นครับ พอได้อยู่ดอก สู้พี่น้องสู้ สู้พอแต่ให้มันฮอดหน้าฝนเนี่ย มื้อวานฝนตกมา ฝนตกมาไอ้หน่อยหนึ่งก็พอสิดินชื้นอยู่จักหน่อยนี่ ฝนตกมานี่พอสิดินชื้นพอแต่พอให้หญ้าได้ชุ่มชื้นชื้นขึ้นมานี่ ธรรมดามันจะเหี่ยวเดะ ธรรมดาแถวนี้มันจะเหี่ยวเดะ ฝนตกเมื่อวานนี่ชื้นขึ้นมาหน่อยหนึ่ง <coughs> ว้า นอนดึกเติบเมื่อคืน หกทุ่มกว่า หลังจากออกจากยามโรงเรียนแล้ว หลังจากออกจากยามโรงเรียนไปเฝ้ายาม ไปเฝ้ายามผู้เดียวเมื่อคืน บ่มีคนไปนำ จามอีกจักบาทก่อนเด้อ ไปเฝ้ายามอยู่ผู้เดียวบ่มีคนไปนำเมื่อคืน ไปเข้าตั้งแต่หกโมงแลง จนว่าฮอดสามทุ่มบ่ได้กินข้าวแลง กลับมากินข้าวแลงสามทุ่มกว่า คันจามมันสิจามเรื่อยตั่ว ผมอะ เป็นโรคภูมิแพ้ เป็นโรคภูมิแพ้ฝุ่น ภูมิแพ้อากาศ นอนดึกหลาย เอ้า ส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวมันสิจามอีก <laughs> มันสิจามอะไร มันสิจาม พักผ่อนจักหน่อยจั่งสิไปเกี่ยวหญ้า ร่างกายก็ต้องพักพี่น้อง งานก็ต้องเอา สู้ไปเฮ็ดจั่งใด เราบ่ได้เกิดมาเป็นลูกเศรษฐีเนาะ พยายามสิเป็น เป็นเศรษฐีอยู่ พยายามสิเรียน เรียนอ่านหนังสือหนังหา โค้ชครูสอนต่างต่างแต่จิตใจเราบ่ทันได้ จิตใจบ่ทันได้เพราะว่า ปะงานจั่งซี้บ่ทันได้ ปะงานนี้ ปะงานนี้ มาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังบ่ทันได้ ปะงานเลี้ยงวัวบ่ทันได้ คันสิไปงานออนไลน์เลยตรงตรงก็ คันออนไลน์มันเฮ็ดบ่สำเร็จมันก็สิใช้แรงแม่นบ่ เราก็ต้องเอางานออฟไลน์เราไปนำก่อน สู้ไปนำกันเทิงออนไลน์เทิงออฟไลน์ แต่มันหนักนำออน ออฟไลน์นี่ล่ะ เมื่อมันหนักนำออฟไลน์มันเลยไปออนไลน์บ่ค่อยได้ เพราะว่ามันร่างกายมันเพลีย มัน มันบ่มีแรงไปไลฟ์สด บ่มีแรงไปทำคลิปบางที ผมก็ลงคลิปจั่งซี้แหละ ลงคลิปเพื่อ แต่บางทีผมก็อยากเอาความรู้ในหนังสือแหละมาสอนเพื่อนเพื่อนเพื่อนสอนพี่สอนน้อง แต่บ่เอิ้นว่าสอนดอก แนะนำกันดีกว่า เพราะว่าหน้าตาจั่งซี้ไปสอนผู้ใดบ่ได้ดอก สอนผู้ใดบ่ได้ บ่มีคนอยากฟัง เอิ้นว่าแนะนำกัน แนะนำสำหรับคนที่อาจสิบ่เคยฟัง อาจสิบ่เคยรู้เนาะ แต่มันก็บ่ บางทีมันก็นั่นล่ะ ผู้ลางคนมันก็อาจจะหน้าตาเป็นตาน่าเชื่อถือ แต่เพิ่นบ่เคยอ่านหนังสือดีดีเพิ่นก็สิบ่รู้เดะ แต่ถึงหน้าตาขี้ร้ายคือผมนี่ แต่คันได้ไปอ่านหนังสือดีดีมา มันก็สิรู้กว่าคนที่บ่เคยอ่านแม่นบ่ แต่ผู้ลางคนเพิ่นอาจสิจบสูง เพิ่นอาจจะจบสูงจบปริญญามาก็ช่าง แต่ว่าเพิ่นอาจสิบ่เคยได้ไปอ่านหนังสือดีดี เพิ่นก็ไปอ่านหนังสือแบบการเรียนของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็สิรู้แต่หลักการเรียน อาจจะบ่รู้หนังสือ หนังสือการสร้างตัวตนจั่งซี้เนาะ อาจสิบ่รู้ อย่าเว้าเถาะ มันก็แล้วแต่ผู้ใดสิไปพ้อ บ่ว่าแต่การเรียนสูงเรียนต่ำ บ่ว่าแต่อันนี้ ขอแต่อ่านหนังสือออก คันมักแสวงหา คันมีความรู้ คน เพราะว่าคนเรารู้ รู้แทบทุกคนล่ะ นอกจากผู้ใดสิบ่มักแสวงรู้ สิไปเฮ็ดแต่เวียก ส่ำนี้ก่อนเด้อ ยาวแล้วครับผม มื้อหน้าพ้อกันใหม่ จุงกะ สวัสดีครับ เส้นทางเพิ่นให้เราหยุดรักไว้ส่ำนี้ โชคดีเด้อล่ะ เมื่อเจ้าตัดสินใจ อ้ายสิคิดว่าเป็นฝันร้าย เข้ามาแล้วมันต้องผ่านไป เพราะว่าฮักมันไปบ่ได้ สุดท้ายก็ต้องจบ บุญที่ร่วมกันมาแต่ชาติก่อน แค่มาพบก็เสียเจ้าไป ต้องสละคำว่าตลอดไป อ้ายยอม ให้จำอ้ายในนามผู้มาส่งทาง ได้มาสู่เคียงข้างเพียงแค่ผ่าน สิบ่คิดต่อไปหลายกว่านั้น ให้เจ้าพ้อทางใหม่ ฮักเพิ่นสาเด้อนาง มื้อนี้เบิดหน้าที่ของอ้าย ส่งทางย่างใหม่ กับคนใหม่ ที่บ่แม่นอ้าย พี่น้อง พอมีแรงมื้อนี้ครับก็เลยมาร้องเพลงจักหน่อย กลับมาจากอำเภอครับ กลับมาจากอำเภอไปธุระเรื่องใส่บัตรประชารัฐ บัตรประชาชนเรานี่ล่ะ ไปเอากับข้าวกับน้ำมากิน ไปเอาอยู่ทวีกิจ โนนดินแดงครับผม ไปเอามาไว้กิน เพราะว่าอยู่บ้านเหลือปลากระป๋องอยู่กระป๋องเดียว มื้อเช้า เหลือปลากระป๋องอยู่กระป๋องเดียวแล้วก็ไปแกะกินแล้ว มื้อเช้านี้แกะก็บ่ได้กินหมดเวลาเดียวดอกหวา ปลากระป๋องเวลาหนึ่ง คือปลากระป๋องกระป๋องหนึ่งผมกินได้สามเวลาพู้นเดะ กินเช้า กินเที่ยง กินแลง สามเวลา ปลากระป๋องหนึ่ง ไอ้ คันสิกินหลายเวลากว่านั้นก็เทลงต้มใส่หม้อ ใส่มาม่า ใส่ผัก ใส่หมี่ ใส่ซี้นเข้าไปจักหน่อยก็สิ ได้ ได้เกินสามเวลาอีกพี่น้อง กินสุดยอดประหยัดผมอะ สุดยอดประหยัดแต่หาเงินบ่เก่งนำเขาเจ้า หาเงินบ่เก่งนำเขาเจ้าในเรื่องออฟไลน์ เพราะว่าสุขภาพบ่ค่อยแข็งแรง ผู้อื่นเพิ่นไปหาเงินมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเพิ่นได้เป็นพัน ห้าร้อย อย่างบ่ได้ก็สามร้อย ห้าร้อย พัน สองพัน เพิ่นหา แต่ว่าผมสุขภาพบ่แข็งแรงผมก็เลย หาก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กในบ้านในหยังในโลกออนไลน์นี่ล่ะ ได้อาทิตย์หนึ่งบ่พอร้อยก็มีในโลกออนไลน์ เพราะว่าการขายซื่อซื่อ ขายซื่อซื่อโดยบ่ให้คุณประโยชน์ของคนนี่บ่ค่อยมีคนซื้อเราตั่ว เราต้องให้คุณประโยชน์แก่บุคคลนำ ซึ่งครูโค้ชหลายหลายคนเพิ่นก็บอกว่าสิขายของในไสก็ช่าง ขายของในร้านในหยังในออฟไลน์บ้านเรารึว่าในโลกออนไลน์ล่ะ เราต้องให้ประโยชน์ เราต้องให้คุณค่าผู้คนก่อน ให้คุณค่าผู้คนแล้วผู้คนจั่งสิตอบแทนเรามาด้วย อ่า กำลังใจหรือว่าเงินทองก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ นั่นล่ะผมก็ไปเรียนมาอยู่ แต่นั่นล่ะพี่น้อง มันบ่ บ่แม่นง่ายเดะ บ่แม่นง่ายที่เราสิเฮ็ดได้ เพราะว่า กำเนิดเรามาจั่งใดล่ะ กำเนิดเราอะ ต้นกำเนิดเรามาจั่งใด พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเคยพาขาย เคยพาเฮ็ดพาทำบ่ นั่นล่ะ แล้วก็สังคม สังคมที่เราไปเรียนรู้มา เรียนรู้จั่งใด เรียนรู้ใช้แรงกายเพียงอย่างเดียวแต่น้อยน้อย คิดว่า แต่ก่อนผมเคยคิดว่าการขยันการเฮ็ดงานหนักหนักสิเฮ็ดให้ผมรวยเดะ อ่า ซุมื้อนี้รู้แล้ว รู้แล้วการเฮ็ดงานหนักบ่ได้เฮ็ดให้รวย เฮ็ดให้ป่วย ป่วย ป่วยอยู่ การเฮ็ดงานหนักทุ่มเทเฮ็ดงานหนักโหมแรง บ่ว่าแต่ผู้ใดผมก็เห็นเพื่อนพี่น้องหลายคน พี่น้องหลายคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็นหลายสิบตัวเป็นร้อยตัว หวังสิได้ร่ำรวย เอาไปเอามาแล่นลัดงัวลัดควายหมดมื้อ จ่อย โจกโลก ผอม พี่น้อง มันบ่แม่นงานที่จะพาเราไปสู่จุดสำเร็จแบบสบาย งานเกษตรกรรม คันแม่นเราเฮ็ดแบบประเทศนอกเขาเฮ็ดกันน่ะ เฮ็ดแบบใช้เครื่องจักรช่วย เราบ่ต้องเอาแรงกายเราลงไป เราเอาใช้เครื่อง